บุญกันอยู่แล้วพอ
ครับ
พอได้ยินเราสองคนก็อยากที่จะมาร่วมค่ะ
อ่า
ครับมันด้วยอะไรที่เราสามารถช่วยเหลือกันได้เราก็อยากจะช่วยนะครับผมมันก็ตรงกับจังหวะที่เราว่างพอดี
ครับ อืม
ก็เลยตัดสินใจมาครับมามาก็ถือว่า
ครับผมล็อกคิวไว้เลยนะจริงๆแล้วล็อกคิวไว้นานแล้วนะ
ครับผม
ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วคิวตอนนี้ก็เริ่มถ่ายละครเริ่มอะไรกันเยอะแล้วนะ
โอ้เริ่มแน่นแล้วครับเริ่มแน่น
ใช่
เออนะแต่ก็อยากจะมาร่วมกับงานนี้ในครั้งนี้ด้วยนะร่วมมือกันนะครับเอาละความสำเร็จของทั้งสองคนแฟนๆแฟนๆมีใครอยากจะถามอะไรส่งคำถามมาให้พี่ๆทีมงานพี่บ๊อบได้เลยนะครับเดี๋ยวจะไล่เรียงคำถามให้กับน้องๆทั้งสองคนนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเริ่มจากมุกกันก่อน
แล้วครับ ใช่
ค่ะ
น้องมุกเนี่ย วันนี้เราจะไล่ที่มาที่ไปให้ฟังกันว่ากว่าจะมาเป็นมุกในวันนี้ที่ประสบความสำเร็จเล่นละครทำให้เนี่ยสองคนนี้เคมีเขาเข้ากันมากนะเวลาเล่นกันเนี่ยก็เป็นแฟนกันจริงๆเนี่ยจริงป่ะเขาเป็นแฟนกันจริงป่ะ
อ่าเป็นเป็นเพื่อนกันค่ะ
อ๋อเหรอ <laughs> เราต้องถามแฟนคลับอยู่อยากให้เป็นแฟนกันไหม
โอ๊ย
แน่แน่แน่นี่กองเชียร์เยอะกองเชียร์เยอะเอาล่ะทำก่อนที่จะมามาเล่นเป็นนางเอกช่องเจ็ด
อ่า ค่ะ
ก็ ไปไปที่ญี่ปุ่นก่อน
ใช่ค่ะก่อนก่อนหน้าเลยที่จะเข้าวงการบันเทิงก็มีโอกาสได้ไปทำงานที่ญี่ปุ่นมาก่อนนะคะประมาณสามปี
ครับ ไปทำอะไรคะ
ไปเป็นนางแบบแลกเปลี่ยนที่ญี่ปุ่นค่ะตอนนั้นก็ถือว่ายังเด็กมากๆที่ไปคืออายุประมาณสิบหก
อืมอืม ไม่เคยได้ยินว่านางแบบแลกเปลี่ยนเคยได้ยินแต่ไปเรียนเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน
ใช่
มันเป็นยังไงฮะ
อ่านางแบบแลกเปลี่ยนก็คือเหมือนเราไป cast งานไปใช้ชีวิตที่นู่นเลยแต่ว่าเราเราไม่ได้เรียนจะไปเน้นแบบไปทำงานเลย
อ่า ตั้งแต่ตอนอายุ
สิบหกค่ะ
สิบหกปี
ใช่
วันนั้นไม่เรียนแล้วไปทำงานเลย
อ่าเราเราเลือกที่จะเรียนการศึกษานอกระบบหรือเรียนออนไลน์แทนค่ะเพราะว่าเราตอนนั้นเรามีโอกาสที่เรามีโอกาสที่จะได้ลองไปทำงานที่นู่นเราเลยเลือกที่จะแบบโอเคควบคู่กับการเรียนไปด้วยด้วยการ
อ่า ครับครับ อืม ครับ
เรียนการศึกษานอกระบบหรือเรียนออนไลน์คู่กันไปเพื่อไม่ให้การเรียนของฝั่งไทยเสีย
อ่า ครับครับตอนการเรียนก็ยังคงรักษาอยู่
ใช่ค่ะ
แล้วก็ รับโอกาสที่เกิดขึ้นแต่ว่าได้ข่าวว่าไปที่ญี่ปุ่นไม่ง่ายเลย
ไม่ง่ายค่ะต้องบอกว่าตอนที่มุกไปก็เด็กมากๆคือเราก็ยังไม่รู้ว่าชีวิตเราอยู่คือเวลาเราอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่ก็จะคอย
ครับ
support คอยช่วยเหลือเราเสมอแต่เวลาที่เราไปอยู่เมืองนอกคนเดียวอ่ะ
อืมอืม ครับ
เราได้เรียนรู้ว่าสุดท้ายแล้วชีวิตมันมีอะไรอีกมากมายที่เราแบบต้องทำด้วยตัวเองให้ได้ด้วย
อย่างเช่นอะไรบ้าง
การจัดตารางชีวิตเลยค่ะ <laughs> หนึ่งก็คือการคือทั้งการเรียนทำกับข้าวทำทุกอย่างด้วยตัวเองคือร้อยแปดค่ะซักผ้าอะไรทุกบ้านนู่นนี่นั่นคือเตรียมหมด
<laughs> อืม เอาเวลาเราไปมันก็ต้องมีมีค่ายมีสังกัดไหม
ใช่ค่ะ
เออแล้วเขาไม่ดูแลแบบ take care เหมือนกับเราเป็น
คือ
product เหมือนเหมือนเป็นดาราอย่างนี้นะไม่เลย
ไม่ไม่ค่ะไม่เราก็คือคนคนหนึ่งดูแลตัวเองดูแลทุกอย่างในชีวิตจัดการการไปทำงานไป
เออ เออ
cast งานเองดูแลทุกอย่างเองหมดคือเราต้องแบบ ต้อง strong ประมาณนึงเลยค่ะกับการที่ก่อนหน้านี้เรามีชีวิตที่แบบมีคนทำให้ทุกอย่างเราจะไปไหนก็ได้ไปนู่นนี่นั่นสบาย
ครับครับ อืม อยากจะกลับไหมวันที่แบบโหไปแล้วโหลำบากชีวิตทำไมต้องมาเจอแบบนี้ด้วย
จริงๆพออยู่ไปเริ่มปรับตัวเข้ากับ
ครับ
สิ่งต่างๆที่เราอาจจะไม่ชินแต่พอ
อ่า
เราเริ่มทำจนชินนะคะเราก็รู้สึกว่ามันมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นมันก็เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้
ครับ อืมอืมอืม
เราก็เอามาปรับใช้ค่ะเราก็ค่อยๆรู้สึกดีกับสิ่งพวกนี้ไปเรื่อยๆจนกลายเป็นชีวิตประจำวัน
สามปีให้ประสบการณ์อะไรกับน้องมุกบ้างครับ
ให้ประสบการณ์อะไรทำให้
เอาเริ่มตั้งแต่ตอนนู้นช่วงแรกๆมีอะไรที่
ช่วงแรกๆการปรับตัวในการใช้ชีวิตก่อนค่ะช่วงแรกคือจากเด็กคือเราต้องโตขึ้นไปเป็นอีกคนหนึ่งเลยเพราะว่าสถานการณ์รายล้อมบังคับให้เราต้องเป็นในทุกๆอย่างที่เราไม่เคยเป็น
เราต้องปรับตัว อืมอืม อืม ครับ อืม
และอดทนกับสิ่งสิ่งนั้น
มีความรับผิดชอบอดทนด้วย
ใช่ค่ะ
เออ ไม่
แรกๆมันอาจจะยากเพราะเรา
อยากกลับไหมตอนแรกๆไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้วท้อกลับดีกว่าไม่เลยเหรอ
ไม่ ยังยังไม่ขนาดนั้นยังรู้สึกว่าเราเรายังไหว
อ้าวโอเค
ใช่ค่ะอย่างที่สองเลยที่ได้ก็คือ ประสบการณ์การทำงาน
อืม
คือญี่ปุ่นก็ค่อนข้างตอนที่อยู่ญี่ปุ่นเราเราก็ต้องไป cast งานไปนู่นนี่นั่นอะไรตามสไตล์คือเยอะมากแล้วเราก็ได้เห็นมุมมองการทำทำงานหลายๆอย่างทำให้เรารู้สึกว่า
ครับ อืม
เออจริงๆการทำงานแง่คิดในการทำงานของเราอะค่ะเปลี่ยนไปทำให้เราเข้าใจโลกมากขึ้นว่าการที่เราจะเก่งในด้านด้านหนึ่งอะเราต้องทำอะไรบ้างเราต้องพัฒนาตัวเองยังไงบ้างเพื่อที่แบบ
อ่า อืม ครับครับ
เราจะได้งานงานนี้ได้โตขึ้นได้เป็นคนที่เขาเรียก
อืม ใครเป็นคน วิเคราะห์ให้เรา
วิเคราะห์เองค่ะ
โอ้โห นอกจากดูแลตัวเองแล้วยังวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งและงานนี้เหมาะกับเรายังไงบ้างด้วย
เรา เราแค่ปรับเปลี่ยนทัศนคติในการคิดค่ะว่า
เออเออ ครับ
คือเวลาเราไปทำงานมันมีที่ได้แล้วก็ไม่ได้อยู่แล้วคือมันเป็นเรื่องปกติคือการที่เราไปคาดหวังมากๆมันเครียดค่ะการปรับความเข้าใจว่าแบบเฮ้ยเราตั้งใจกับสิ่งสิ่งนี้เราค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อืม อ๋อ อืมอืมอืม
นะมันสบายแล้วมันง่ายกว่า
อ๋อก็เลยทำให้เรา ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นโดยที่ไม่ท้อก่อน
ไม่เครียดใช่ค่ะเรา
ไม่เครียด
เราก็ค่อยๆปรับตัวไปเรื่อยๆค่อยๆพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ feedback จากงานมาเป็นยังไงเราก็คอยแก้ไขอยู่เสมอ
อืมอืมอืมแล้วพูดภาษาญี่ปุ่นได้ด้วย
ใช่ค่ะ ตอนนั้นพูดปนกับภาษาอังกฤษค่ะไม่ไม่ได้ใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่า
อ่า
ก็ไปเรียนโรงเรียนสอนภาษาญี่ปุ่นด้วย ค่ะเป็นแบบควบคู่กันไปเป็น beginner ไป
ครับ อ่านะฮะแล้วก่อนกลับมา รับประสบการณ์สุดท้ายเลยญี่ปุ่นแตกต่างจากเมืองไทยในการทำงานยังไงบ้าง
การทำงานญี่ปุ่นค่อนข้าง ซีเรียสและเป็นระบบมากๆ <laughs> แต่จริงๆมุกชอบค่ะเป็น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 การทำงานที่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บคือทุกอย่างจะพร้อมไปหมดเลยค่ะใช่
เออเออ อืม เออ ไม่มีแบบว่ามาแก้ไขหน้างานไม่มีทุกอย่าง
ยังไม่ไม่ไม่เคยเจอเท่าไหร่เลยค่ะ
สามปีไม่เคยเจอเลยเหรอ
ใช่จะเป๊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 ะมากๆค่ะ
เออบ้านเราก็แตกต่างกันหน่อยนะบ้านเราก็ดูสบายขึ้นหน่อย
สบายขึ้นดีค่ะชิล
อ่า อ่านะครับส่วนน้องเข้ม วิถีชีวิตนี่เท่าที่พี่บ๊อบสืบทราบ
กว่าจะได้เข้าช่องเจ็ดก็สามครั้งที่ที่กว่าจะได้เซ็นและเข้ามาเป็นนักแสดงในสังกัดช่องเจ็ด
สามครั้ง
ใช่ค่ะ
ครั้งแรก
สิบห้า
มันเกิดอะไรขึ้น
ตอนนั้นยังเด็กอยู่ค่ะยังด้วยด้วย
อ่า อ๋อก่อนไปญี่ปุ่น
ก่อนไปญี่ปุ่นค่ะยังยังยังเด็กแล้วก็ยังพูดทองแดงแล้วก็ acting ยังไม่ได้
อ่าอ่า อ่า พูดทองแดงนี่คือคนใต้
ใช่ค่ะ
โอ้โหเออเออเออ
ก็คือคือตัวมุกไม่ได้พูดใต้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเป็นเหมือนพูดกลางที่อยู่ใต้ก็เลยจะเนอๆอะไรประมาณนั้นค่ะแล้ว
ครับ เนอเนอเออ ออกทองแดงหน่อยครับ
เราก็โอเคเราไม่ผ่านแล้วเราก็รู้ว่าทำไมเราถึงไม่ผ่านเพราะว่าเราพูดไม่ชัด
อืมอืม
acting ยังไม่ได้เราก็ต้องค่อยๆไปเรียน acting เพิ่มไปเรียนการพูดเพิ่มเพื่อที่จะได้พูดชัด
อืม
acting ได้
ครับครับครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง พูดชัดขึ้น acting ยังไม่ได้ค่ะ
<laughs> ดีมาด้านหนึ่งแล้วดีมาด้านหนึ่งแล้ว
ใช่อะไรประมาณนั้นค่ะ
ไม่ทองแดงแล้วเออ
ระหว่างทางก็จะมีอะไรที่เราจะต้องไปพัฒนาตัวเองตลอดก็
ครับครับ
ค่อยๆมาค่ะจนจนมาครั้งที่สามสองอย่างพอไปกันได้แล้ว
อ่า อ่าอ่า
ใช่ค่ะ
ไปเป็นนางแบบที่นู่นเนาะ
ใช่ค่ะยากยากมากๆคือเรื่องแรกที่มุกได้คือตอนนั้นมุกเครียดมาก
อืม
คือมุกได้ทุกอย่างถ่ายรูปไม่ว่าจะถ่ายแบบถ่ายโฆษณาอะไรได้หมด
สบายมาก
แต่ว่าการการถ่ายละครเป็นเป็นครั้งแรกของเราในชีวิตเราก็ต้องแบบเรียนรู้ค่ะเรื่องแรกเป็นเรื่องที่ มุกทำการบ้านหนักที่สุดแล้วก็อยู่หน้ามอเยอะที่สุดค่ะเป็นการเรียนรู้
หน้ามอคือ
หน้ามอนิเตอร์ค่ะแบบไปไปเช็คเทปไปเช็คอะไรต่าง
<laughs> เออ นึกว่าหน้ามหาวิทยาลัยโอ้ไปถ่ายละครแต่ไม่ไม่ใช่นะ
ๆไม่ไม่ใช่ค่ะ
อยู่หน้ามอนิเตอร์คือเวลาถ่ายละครใครที่ไม่มีประสบการณ์อาจจะไม่รู้พอถ่ายเสร็จเรียบร้อยต้องมาเช็คว่าไอ้การแสดงเมื่อกี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
คือ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราจะมานั่งลุ้นไปพร้อมกับผู้กำกับว่าผู้กำกับจะผ่านหรือเปล่าหรือผู้จะผู้กำกับจะให้แก้ตรงไหนถูกไหม
ใช่ ใช่ค่ะมุกโชคดีมากๆคือผู้ผู้กำกับมุกก็จะแบบเรียกมามาดูว่าแบบเออน้องเป็นยังไงเห็นไหมตรงนี้เป็นยังไงเราก็จะได้เรียนรู้ตลอดระยะเวลาการที่การถ่ายทำของเรา
ครับครับ อืมอืมอืม
เราก็ค่อยๆแบบเรียนรู้แล้วมาปรับใช้ค่ะค่อยๆไป
ครับ
เล่นไปตามธรรมชาติค่ะเราไม่ได้คิดอะไร
รู้สึกยังไงกับน้องเข้ม น้องมุก
ก็ คือเข้มเขาเป็นคนตลกค่ะเวลาบทบาทที่เขาได้คือการเราเวลาเราเข้าใจบทบาทที่เราเล่นต่อกันก็
อืม
ยิ่งเราสองคนแบบลื่นไหลอะมันมันจะรับส่งกันง่ายขึ้นค่ะคือหนูก็อินในตัวละครหนูก็เล่นไปในแบบที่แบบไม่ได้คิดอะไรเข้าใจอย่างเต็มที่แล้วก็ปล่อยไปเลย
อืม ครับเหมือนเราเป็นตัวละครตัวนั้นเลยเออน้องเข้มนะครับ
เข้ม ใช่
ครับก็ตาม มันด้วยองค์ประกอบในการทำงานด้วยครับแล้ว
กับนางเอกคนอื่นไม่เห็นเป็นแบบนี้เนาะ
ไปเป็นครับ
อ๋อเป็น <laughs> สมมติค่ะ
ค่ะสำหรับบุ๊กก็เช่นกันค่ะสองทุ่มครึ่งเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซค่ะถ่ายกับเข้มหัสวีค่ะก็รับรองว่าทุกๆคนจะมีความสุขค่ะถ้ามาดูกันแล้วก็ผลงานอีกผลงานหนึ่งค่ะบ่วงวิมาลาค่ะเล่นกับเข้มเหมือนกันเป็นภาคต่อจากโซเวรีค่ะ
ครับผมมีถ่ายอยู่นะ <laughs> ชาติพยัคฆ์คมนักเลงครับ
ลืมลืมได้เลย
เออมีถ่ายอีกเรื่องหนึ่งครับมีถ่ายอีกเรื่องหนึ่ง
เออเออ
ชาติพยัคฆ์คมนักเลงครับกำลังถ่ายทำแล้วก็มีบ่วงวิมาลาซึ่งเป็นภาคต่อของโซเวลีนะครับผมก็ไปรับเชิญครับ
ครับ
มีอีกไหมมี
หมดยังหมดยัง
มีอีก
มีครับ
มีอีกเหรอ
อ่า
ค่ะแล้วอีกผลงานหนึ่งของมุกนะคะเพตานฤมิตค่ะยังไงฝากติดตามกันด้วยค่ะ
อ่านะครับก็ติดตามแหม
อ่า
รักไหมคู่นี้ อยากเขาเป็นแฟนกันไหม น้องมุกครับเชิญครับปิดท้ายนิดนึง
ค่ะมุกก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกๆคนเลยนะคะก็การเรียนเป็นสิ่งสำคัญมากๆทุกวันนี้เรายังไม่รู้ว่าอนาคตเราจะเป็นยังไงก็อยากให้น้องๆทุกๆคนตั้งใจเรียนแล้วก็สู้ๆค่ะพยายามอดทนกับทุกๆอย่างในชีวิตแล้ววันหนึ่งโอกาสจะเป็นของเราเองค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองคนนะครับเข้มหัสวีและมุกมุกดา ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ